มาแล้วครับ ฝนมาแล้วครับผมฝนตกมาแล้วครับ โอ้ย ชื่นบานชื่นบานครับผมชื่นใจครับผม <laughs> หลังจากที่ไม่ตกมาหลายวันแล้วครับผม ตอนนี้เริ่มตกมาแล้วนะครับ ฝนตกมากก็ดี อากาศก็สิบ่ร้อนครับผม จิตใจก็ชื่นบานนะครับเนาะ ดูบรรยากาศครับผม ตกแล้วนะครับเนาะ ส่ำนี้ก็ได้ที่แล้วครับผมบ่ก็สิบ่ร้อนนะครับมันก็สิบ่ร้อนบ่เอาครับผม นั่งอยู่ก็สิบ่ได้เช็ดเหงื่อ <laughs> นี่ครับผมโอ้ถ้าฝนบ่ตกก็ทรมานนะครับเนาะถ้าฝนตกมากก็สิโอเคครับผมก็สิเย็นๆนะครับเนาะจิตใจก็สิได้เย็นลงครับผม ถ้าฝนตกมา นี่ครับผมบรรยากาศนะครับเนาะ ดูบรรยากาศข้างบนฝนตกนะครับผม ครับผม เย็นๆนะครับบ้านน่ะ นั่งอยู่ก็สบายๆนะครับเนาะ ถึงจะไม่มากแต่ก็ยังดีครับผม แต่ว่าก็สิเดี๋ยวก็ตก มากครับเดี๋ยวก็ตกหลายนะครับเนาะ เย็นชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำครับผม ครับกำลังมาครับผม ฟ้าสีครามฟ้าสีแหล่ครับผม <laughs> ฟ้าสีดำกำลังทะมึนมาเลยครับผมกำลังดำทะมึนมาครับอันนี้เป็นฝนครับผม แต่ก็มาถึงรอสักครู่นะครับเนาะ รอสักครู่ครับผม บรรยากาศเย็นแน่ๆครับผม ถ้าฝนตกมันจะอากาศเย็นสบายๆนอนพักผ่อนนะครับผม ถ้าฝนบ่ตกนอนก็บ่แซ่บนะครับเนาะมันร้อนครับผมบ่แม่นหยังดอก นอนมันเอาครับผม เย็นๆบรรยากาศสดชื่นสดชื่นครับผม เอามาให้เบิ่งนะครับเนาะ หลังจากที่ฝนบ่ตกมาหลาย วันนะครับผมหลายมื้อหลายเว็นนะครับผม ขอบคุณนะครับ